ฮัลโหล สวัสดีทุกชีวิตครับ Mister Morgan มาพร้อมแบนโจอีกแล้วครับ วันนี้มาแนะนำเรื่องของคอร์ดแบนโจ แบนโจจับคอร์ดยังไงอาจารย์ อ่า กีตาร์จับยังไง แบนโจก็จับอย่างนั้น แต่มันมีเทคนิคนิดนึง ดู คอร์ด G แบนโจไม่ต้องจับ เพราะแบนโจตั้งสายเปิดเป็น G เวลาเราเล่นคอร์ด G นี่เป็นคอร์ด G เลยนะครับ ที่เหลือ G ก็เหมือนกีตาร์ฮะ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณจะจับคอร์ด G แบบข้างในแบบนี้นะครับ นิ้วก้อยคุณต้องมาใส่ตรงนี้นะ เพราะอะไร เพราะสายหนึ่งเนี่ยจากเดิมกีตาร์เป็น E นี่มันเป็นโน้ตตัวเรก็คือ D มันต่ำกว่าอยู่หนึ่งเสียง ฉะนั้นเวลาเราจับคอร์ด G เราต้องเพิ่มนิ้วก้อยเข้าไปนะครับ ให้เป็นอย่างนี้ นี่คือคอร์ด G นะครับ เห็นไหมครับ G G และก็ G ตรงนี้ ปกติกีตาร์เราจับอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่เนื่องจากว่าสายหนึ่งมันต่ำอยู่หนึ่งเสียงต้องเพิ่มเข้าไปนะฮะ G ก็เลยต้องกลายเป็นอย่างนี้ครับ ฉะนั้นเวลาจับคอร์ด G ฟอร์มการจับ ผมแนะนำให้จับแบบนี้นะครับ ก็คือนิ้วชี้อยู่ตรงนี้ช่องที่เจ็ดสายที่สามแล้วก็นี่ฮะ นิ้วนางเหลือไว้นะ นิ้วนางเหลือไว้ เหลือไว้ทำไม อ่า เหลือไว้จับ ฟอร์มอื่นฮะ นี่ก็คือจับอย่างนี้นะ ให้จับแบบที่ผมทำแบบนี้เห็นนะฮะ นี่คือคอร์ด G และก็คอร์ด G ที่ช่อง สิบสอง ก็คือทาบลงไป ก็เป็น G สรุปนะฮะ เราได้ G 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 ข้างในอีกก็มี อ่ะ อย่าไปสนใจมันก่อน ให้ดูแค่นี้นะครับ เราจะเห็นว่าเราได้คอร์ด G ทั่วคอแล้ว ตอนนี้ เวลาเราเล่น G นี่ผมเล่นคอร์ด G ทั้งหมดนะครับคอร์ด G ล้วนๆ ไม่มีคอร์ดอื่นเลยนะครับ นี่คือคอร์ด G ทั่วคอแบนโจ เป็นไงครับ แนะนำแค่คอร์ดเดียว เล่นได้ตั้งเยอะเลย อ้าว ไปฝึกกันดูสำหรับคอร์ด G ฝึกคอร์ด G คอร์ดเดียวให้ได้ก่อนเลย อ่ะสนุกสนุกนะฮะอย่าซีเรียสขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย